เพิ่งจะปล่อยอวนเองเนาะ ติดปลาเหรอปลาอะไรอ่ะ โอ้โหตัวแรกมาอย่างไวครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวสวยเลย แหมวันนี้ครับอวนปลากระบอกได้ทำงานแล้วในช่างนะ อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พามา ริมชายฝั่งนะครับมาหากินริมชายฝั่งกันเนาะ มาวางอวนกับวางลอบครับ ก็ตอนนี้น่าจะ หลัง6 โมงเย็นแล้วครับแสงสุดท้ายลับขอบฟ้าแล้วนุ่น อ่ะเป็น หมายปักคลองนะครับเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันวันนี้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าสมาชิกวันนี้ก็ ในช่างแอลนะครับแล้วก็แม็กนะวันนี้มากัน3คนครับ เดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันยังไงให้แม็กดักปูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมกับนายช่างจะไป ลอยอวนนะวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะวางอวนดักลอบกันแล้วเนี่ย เรายังมี เบ็ดมาด้วยนะ2คัน เกี่ยวเหยื่อเฟี้ยงไว้หน่อยเนาะแถวปากคลองนายช่าง
ขั้นเวลา
เผื่อได้เยอะได้ฟุก อะไรบ้างเนาะ <laughs> เผื่อมีพวกกระพงมีพวกปลาทรงปลาสากอะไรมากินบ้างครับ ก็เอาหลายๆทางตีเบ็ดไปก่อนเลยครับอย่างแรก นะ อ้าว แถวปากคลองนี่แหละครับ ไปไกลแถวเนี้ยครับ เพิ่งจะปล่อยอวนเองเนาะ ติดปลาเหรอปลาอะไรอ่ะ โอ้โหตัวแรกมาอย่างไวครับ เพิ่งจะได้ดึงอวน
แค่นี้เอง
ก็เดี๋ยวผมตัดช็อตไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวไปช่วยกันวางลอบวางอวนนะครับแล้วเดี๋ยว มาเปิดช็อตใหม่กันตอน มาหากู้มาหาเลาะกันนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ1 ทุ่มแล้วครับ ปล่อยอวนกับดักลอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งรอตกปลากัน ก่อไฟไล่ยุงนะ <laughs> ตั้งแคมป์ยังไม่ได้ช่าง <laughs> ยุงเยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอครับรอไปเลาะกู้อวนกัน ไปครับผม รอยแรกรอบแรก โดนไหม <laughs> ขึ้นใหญ่หน่อยเนาะวันนี้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวสวยเลย
สวยงาม
แหมวันนี้ครับอวนปลากระบอกได้ทำงานแล้วในช่างนะ2คลิปก่อนนี่ติดมาตัว2ตัวนะ คลิปนี้จัดมาละ3ครับ หลายคนถามขนาดอวนเนี่ย ยาวประมาณ100 เมตรนะครับ ขนาดตา 3.5 เซนลึก50 ตาครับผม อวนเตี่ยวแบบนี้ก็น่าจะหัวพันกว่าบาทนะช่างนะ 1,300 ถึง 1,500 ครับ
แปะแปะ
ก็ไม่ได้ถามพี่แป๊ะด้วยว่าราคาเท่าไหร่ แต่ก็จะอยู่ในเล้งเนี้ยครับ โดนอีกเหรอ โดนไหม
น่าจะโดนอะไร
ไหนอะโอ้มาอีก
นี่ไงอ๋อ นี่ข้างปาน
ปลากระบอก
ทางปาน
อะไรนะตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม้
ไม้ติดไม้ กระบอกหนึ่งข้างบ้านหนึ่งครับตรงนี้ อันนี้บอกอะไรในช่าง
บอกเหลือง
บอกเหลืองบอกใต้นะตัวจะสั้นๆเมื่อกี้ที่ติดมาก่อนเนี่ยเป็นกระบอก
ขาวบอกบาท
เขาเรียกบอกขาวบอกบ้าน จะตกนะ
แต่กล้องตัดมันต้องถามอ่ะ
ถ้ากล้องตัดไปแสดงว่าตากล้องมีปัญหา
จมน้ำ
ตัวนี้อะไรอ่ะ
กะปิ
ปลากระปีอ๋อ ของดีของดีปลากระปีนี่ใจเสาะครับตายง่าย
อะไรนะ
ติดเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยกระพงอะไรวะเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ไอ้ดอกหมากปะ
ดอกหมากวะ
โอ้ตัวเบลอเลย
สวยเนี่ย
เข้าถุงอุ้มพอดีเลย
กูไม่ได้เห็นง่ายๆ
โอ้โห
เฮ้ย
ไซส์นี้ไม่ได้ได้กันบ่อยเนาะ ดอกหมากชายฝั่งอย่างนี้ถือว่าใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นดอกหมากน้ำลึกใหญ่กว่านี้อีกเนาะ แต่เท่านี้ชายฝั่งนี่เอาแล้วครับ
อย่าปล่อยอ่ะ
<laughs>
หันเข้าไปทางไหนวะเนี่ย
เอ๊ะดอกหมากเปล่าดอกหมากหรืออีคุด
ตกมา
ดอกหมากอะ
นะตัวมันป้อม
คุดปะ
มันคุดมันจะยาวๆหน่อยปะ
อีคุดก็มัง
มันเกิดคล้ายๆอีคุดอยู่นะ
มันก็คล้ายๆกันหมดนะ
<laughs> ไม่อีคุดกับดอกหมากกันนะ
เออ
ออกไหม อ่ะ ปากโอ้โหตัวนี้ถือว่าพระเอก <laughs> ถุงอ้วนกับหลุด ปลายอ้วนเหมือนจะโดนอีกตัวนั่นเนี่ยช่างนะ
อะไร
<laughs> ติดดิ้วดิ้วอยู่นี่ครับ กระบอกป่ะ
เฮ้ย งั้นอ่ะ เฮ้ยไหนตัว
เอานี่อะไรนะข้างปานอยู่นี่
กลางปานตวง อ่ะก็เดี๋ยว ขึ้นไปพักกันก่อนครับไปนั่งตกปลาเล่นแล้วก็ เดี๋ยวมาลงดูกันเป็นรอบๆครับผม ไฮไลท์เราอยู่ที่รอบปูด้วยเดี๋ยวเราจะกู้ท้ายสุดเลยครับ รอบสองครับ ไปเริ่มกัน
เดี๋ยวขึ้นเข้ามาแล้ว
ติดยัง
มันติดไงเนี่ย
โอ้ยขาวๆปลาอะไรน่ะ
น่าจะกระบอก
ปลาพงลากพันเปล่า
กระบอกนี่กระบอก
ปลาอะไร เอาเริ่มต้นด้วยปลากระบอกครับ นี่
สองตัวไป
เอ้ยทำไมแม็กตื่นจังวะ
<laughs> แม็กแค่สะโพกนะ
ไม่ได้โหลดมา
ช่างแอลจะไปอกอีกแล้วนะ <laughs> ไปต่อครับ ว่ายน้ำข้าม ปากคลองมานะ โอ้ยหอบเลยครับติดอะไรตัวนี้
บอก
กระบอกอีกหนึ่งนะ
ตัวสวยด้วย
<laughs> ตัวกำลังสวยเลยครับ กระบอกบ้าน
จอน
ก็ยังพอติดอยู่เรื่อยๆครับผม ตรงนี้ก็ติดครับ โอ้ตัวสวยๆเลยนี่ แม่
แค่กัน
ปลากระบอกไซส์สวยๆเลยครับ
แม็กดึงหลักเข้าไปหานู่นอีกแล้ว น้ำมันเริ่มจะขึ้นแล้วเนี่ย
น้ำเริ่มขึ้นเนาะ
โคตรลอย กลับไปลง ถึงห้าง หลอดไปเลย เสร็จละฟุต
ได้อยู่ สวยสวย
<laughs>
สวยสักครั้ง
แม่ลอยทิ้งเต้งอีกแล้วครับหนึ่งตัว กระบอกครับกระบอกนะยังเป็นอยู่ตัวนี้
น้ำขึ้นกำลังดี
น้ำขึ้นสูงขึ้นแล้วนะนายช่างนะ วางอวนแล้วตกเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นเนี่ยถือว่าสวยครับ ตัวนี้เต็กเล้งอีกแล้วครับ เต็กเล้งก็ติดประจำนะพอมาลอยอวนนะครับ
จับเลยตายเพราะปาก
<laughs> ติดปากอยู่หน่อยนึงอ่ะ ไหนช่างเอาอันนี้ไป เต็กเล้งครับ แม็กได้ของลีนะ
จุ้ง
กุ้งอ่ะ แม่กุ้งมาตวงครับ ตัวนี้ติดอะไรครับ
ปี
กระปีเหรอ
ใหญ่
กระปีตัวที่สวยอยู่นะวันนี้เนาะ แต่ติดน้อยไปหน่อย
ได้อยู่แล้ว
พอได้กินนะออกมาหาก็ไม่มีอดนะครับ
น่ากิน แป๊บ
ได้กับข้าวแล้ว
หากับข้าวกันไปเรื่อยหากินตามวิถีครับผม
เอาวะ
อะไรอ่ะ
ที่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กระบัง
อุ้ย โอ
อ๋อ้
อันนี้
กระเบน
กระเบนเหรอ
กระเบนเหรอเบนเลยป่ะน่ะ
กระเบน
ไม่ใช่กระบางใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาแล้วจะปลดยังไงทีนี้
เอาทำไงอ่ะ
กระเบน
ไม่ได้เอาครีมมาตัดเงี้ยงด้วยในช่างแล้วกัน <laughs> ไอ้ช่างโชว์
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องหักเงี้ยงมันก่อนนะ
เอาเลยจ้า
มันห่อไปทางไหนไม่รู้
นี่อยู่ตรงนั้นห่ออย่างนั้น เนี่ย
จับไปดี
ล้วงไงไม่รู้อะ เงี่ยมอยู่ไหนไม่รู้นะ
เดี๋ยวในช่างก็เป็นอยู่ แหมคนทะเล หาเจออยู่แล้วนะเงี่ยงกระเบนนะ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ย ตัวนี้สวย
แม่งจับนี่ไว้
ทำไง
แม่งเอามือจับจมูกมันไว้
เนี่ยนะจมูกมัน
ร้อยจมูกมันไว้ โอเค
จมูก
เดี๋ยวพี่จับหาง
สำคัญนะครับอย่าถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญอย่าไปเล่นกับกระเบนหรือว่ากระบางนะครับ เพราะเวลาติดอ่ะมันจะติดที่เงี่ยงนะในช่างนะ
มันดิ้นไหมเนี่ย
เห็นเงี้ยมันไหม
ติดอวนอ่ะดู
เงี้ยมันเป็นลูกศร
โดนตำไม่ได้เลยนะ
เวลาโดนตำต้องเดินหน้าอย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้
<laughs> ก็หนูๆน้องๆเนาะแนะนำหน่อยนะครับสำหรับคนที่เขามืออาชีพมือโปรอยู่แล้วชาวเลอยู่แล้วเขารู้ครับ อย่างช่างแอลเนี่ยก็ ไม่ต้องห่วงเราประสบการณ์ทะเล มีอยู่ใช่ไหม มี <laughs> อยู่
เยอะ
<laughs> พ่อแม่อาชีพประมงเนาะ อ้าว อ่ะเฟียงลงน้ำไป
ยังมีกี่อย่าง
ทีนี้มันจะหลุดแล้วนะต้องล็อกให้ดีนะ
ทีนี้มันหลุดเลยนะแม่นะ
<laughs> เอาถุงอ้วนไปห่อใส่ ถ้าเงี้ยงหลุดแล้วมันจะ
แม่หาช่องออกมันก่อนเจอช่องออกยัง
ยัง ฉีกคือวันนะ
นี่เจอละนี่เจอละ
อันนี้นี่ถืออ้วนไปรอหน่อย
เขาเรียกอะไรนะเราสร้างช่องออกด้วยตัวเอง
มันจะมีช่องออกของมันนี่สับกับทางนี้
ไหนอ่ะ
เพราะว่าเวลามันติดเนี่ยมันติดที่เงี้ยงครับ
พี่ลองจับนะ
ถ้าเงี้ยงหลุดก็มันจะหลุดตามแล้วล่ะ
นี่เห็นไหมช่องออกมัน
ถุงอ้วนรอซะหน่อยดิ <laughs> เอา ว่า
เอา มีเก็บอวนกันเอง
มาครับโอ้ แม่ได้พระเอกพอดี
ที่วางอวนมาเพิ่งจะได้แล้วกระเบนอ่ะ
<laughs> ระหว่างเก็บอวนครับ แม่ปลาใบหนุนตัวสวยนะในช่างนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาไว้กู้อีกสักรอยหนึ่งแต่น้ำขึ้นสูงครับ
ดู
น้ำขึ้นจนเดี๋ยวจะมาเก็บกันไม่ไหว
ยืนบนหินนั่นน่ะนะ
ก็เลยต้องเก็บซะตอนนี้เลยครับเดี๋ยว
โอ้ยมันดิ้นน้ำเข้าหน้า
เอาได้ไป <laughs>
มันดิ้นเนี่ย
เลยต้องเก็บซะแล้วในช่างนะไม่งั้นเดี๋ยว เอา <laughs> เก็บอวนไม่เข้าฝั่ง อันตรายเหมือนกันนะครับใบขนุนนะ <laughs> โดนไม่ได้นะ
ทีนี้คนถือลำบาก
<laughs> เอาช่างณเดชถือกันจะลำบากหน่อยนะครับ ห้ามมาใกล้ตัวเลย ไปดูในช่างลอยคอเก็บอวนแล้วนะ
ไม่เดี๋ยว ติดหินติดหิน
ยังเดินได้อยู่
ถ้าเอาห่วงว่าอีกรอยหนึ่งได้ว่ายน้ำเก็บอวนแน่นะ เก็บอวนมาแล้วยังติดปลากระบอกตัวที่สวยอีกหลายตัวนะในช่างนะ
ครับ
โอ้ หัวน้ำขึ้นด้วยอ่ะเสียดายที่ว่า
น้ำขึ้นเลย
คลื่นมันสูงหน่อยสู้ไม่ไหวครับ น้ำถึงคอกันอยู่แล้ว ติดอีกหลายตัวอยู่โอ้ อ่ะขึ้นฝั่งเลยครับเดี๋ยวไปปลดกันอยู่ฝั่ง โอ้ วิธีปลดปลากระบอกเนี่ยก็คือต้องไล่ตาอวนเอาหัวออกเนาะ ดึงจากหัวไปหางครับ หาช่องเอาหัวมุดออกมาให้เจอ
ใช่ มันยังไม่
จะง่าย เนี่ยครับ หลายตัวอยู่นี่ <laughs> แม่มาได้ปลากระเบนนี่ชื่นใจนะในช่าง อยู่ชายฝั่งมันก็หากินยากใช่ไหม
ใช่
ปลากระเบนไม่ได้กินหากินกันง่ายๆฮะ แต่ที่สำคัญวันนี้ปลากระบอกโดนเยอะอยู่ครับ ตัวนี้อะไร
กะปิ
ปลากระปีนะ
โอเค อืม
มีตรงนี้ป่ะนี่ที่ตีน มีไหม
อืม
หมดเนาะ มีป่ะ
ปากกระบอกหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อด้วยการเก็บรอบครับผม รอบปูเอามาวางทั้งหมด15ลูกนะครับ มัดขวดโยนมัดขวดโยน <laughs> ดู จมครับแม็กจม <laughs> เอา
โอ้ยไม่ถึงด้วย
<laughs> เราคงถ่ายช็อตเก็บไม่ครบทุกลูกอะเนาะเดี๋ยวลูกไหนได้ตัวเราจะตัดช็อตให้ชมกันครับ มาเปิดลูกแรกก่อนนี่ อะไรอ่ะ
ผู้หิน
โดนปูอะไร
ผู้หิน
ปูหินเหรอ ปูหินไม่เอาครับเดี๋ยวเราปล่อยมันไป ก็ยกกันมาหลายลูกแล้วนะยังไม่โดนเลยนะแม็ก ได้เรื่องไหมนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เก๋า
ปลาเหรอ
เออ
เอ้าอาจเฉยๆถือเฉยๆไว้ นี่ โอ้เข้าปลาเก๋าครับ ปากคลองเนี่ยมันเป็นแนวหินน่ะมีปลาเก๋าครับผม เรามาตกเรายังเคยได้บ่อยๆ เอ้าปูไม่เข้าได้ปลาเก๋าก็ยังดีครับ เอานู่น <laughs> ตกเบ็ดไม่ยอมกินนะแม็กเนาะ <laughs> เข้ารอบซะเฉยนี่ เอารอบก็ยังพอได้ครับ ก็รอบทั้งหมด15ลูกไม่ค่อยเก่งแล้วนายช่าง
ไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันครับแล้วไปสรุปทั้งหมดกันที่บ้านเนาะ ไปครับมาดูปลาทั้งหมดของคลิปนี้ นี่ ดูเว้ย ไม่น้อยครับผมสารพัดปลานะ <laughs> นี่แต่พระเอกขอให้เจ้านี่แล้วกันครับ ปลา กระเบน ปลากระเบนชายฝั่งนะแล้วก็ ที่เหลือเป็นพวก ปลากระปีครับไซส์อย่างนี้แล้วก็ ที่ได้เยอะหน่อยก็ แกงปลากระบอกนี่ปลากระบอกได้เป็นมื้อเลยครับ ไซส์สวยๆเลยกระบอกบ้าน แล้วก็ตัวนี้ตอนแรกว่า เป็นปลาดอกหมากแต่ว่าน่าจะเป็นอีคุดนะ หรือว่าปลาอะไรก็บอกหน่อยนะครับนี่อีคุดหรือดอกหมากเนาะ <laughs> แล้วก็มีปลาใบขนุนครับได้มาตัวหนึ่ง แล้วก็ วางรอบได้ปลาเก๋ามาตวงครับอ่ะ นี่นะ เดี๋ยว ผมจะเอาปลาชุดนี้เนี่ย แบ่งไปทำเมนูอะไร ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ วันนี้ผมมาทำครัวที่บ้าน ช่างแอลอีกแล้วนะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับ
แกงป่าปลากระเบนครับ
แกงเผ็ดป่าเนาะปลากระเบนปลากระเบนที่เราไป
ครับ
วางอวนกันมาเมื่อคืนนั้นในช่างนะ
ที่ติดเมื่อคืน
อ่ะ เป็นพระเอกของเราคลิปนี้ก็จัดเลยครับ <laughs> สดๆ แกงป่าเนี่ยเราจะแกงกับน้ำใช่ไหมในช่าง
ครับ
เราตั้งน้ำให้เดือดเนาะจากนั้นใส่
น้ำพริกแกงครับ
น้ำพริกแกงครับผม แกงด้วยน้ำนะ ลมแรงหน่อยครับ ละลายน้ำพริกแกงแล้วเราจะตั้งไว้ให้เดือดอีกรอบนะในช่างนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ปลาครับ กระทะก็จะผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนหน่อยเนาะในช่างเนาะ <laughs> กระทะแบบนี้ครับทำกับข้าวอร่อย กระทะใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งหรอกใช่ไหม
กระทะภาคสนาม
<laughs> กระทะภาคสนาม <laughs> เดือดได้ที่แบบนี้แล้ว
ใส่ปลาครับ
เอาปลากระเบนลงนะ แม่มันไม่ได้ติดมาง่ายๆนะในช่างนะ ถือว่า เป็นเรื่องฟุกก็ได้ครับในการลาว ไม่ใช่ลาวดิวางอวนริมชายฝั่งแล้วติดปลากระเบนเนาะ จากนั้นเราก็จะตั้งทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมในช่าง
ครับให้เนื้อปลา
เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ
ครับให้เนื้อปลามันสุก
ให้เนื้อปลามันสุกครับ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยในช่างจะใส่มะเขือกรอบใช่ไหม
ครับแล้วก็
ตามด้วย
โขลกฝักยาว กระชาย
กระชาย
พริกไทยอ่อน
ไทยอ่อน
ครับแล้วก็พริกขี้ฟ้าแดง
พริกแดงพริกสีเนาะ
ครับ
นั่นก็ผัดครับผม ใส่เครื่องไปหน่อยมันก็จะอร่อยขึ้นใช่ไหม
หอม
หอม
ดับคาวดับกลิ่น
หอมกระชายครับ โอ้หอมน่ากินแล้วครับมาปรุงรสกันนะ
ครับ
นายช่างจะใส่
รสราชา
ผงปรุงรสรสราชา
ครับ
สปอนเซอร์ใจดีของเราต้องคู่กับ
แล้วก็ ราชาชูรส
ขายของครับ
แล้วก็น้ำปลา
เครื่องปรุงมี3อย่างใช่ไหม
ครับ
แกงเผ็ดบ้านๆครับ
โอเค
สุดท้ายก็จะใส่
ใบยี่หร่ากับใบมะกรูด
ใส่เครื่องหอมเนาะในช่างเนาะ
ครับ
แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
คนซะหน่อยนี่ โอ้ใส่ใบยี่หร่าไปหอมฟุ้งเลยครับ แม่ ดูนะ
สุกแล้วครับผม
แกงเผ็ดปลาเนาะปลากระเบน ใบยี่หร่าใบมะกรูดครับผม ได้เวลาไปชิมกันแล้วครับ จะกินข้าวเช้าด้วยกันนะนายช่างนะ <laughs> แกงสดๆครับร้อนๆ ไปครับผมหาข้าวกินกัน คนตราดกินข้าวต้องมีน้ำปลานะ <laughs> คนตราดและคนทะเลแล้วกันเนาะบ้านเราเนาะนายช่างนะ ก่อนกินข้าวต้องเหยาะน้ำปลาครับ
เดี๋ยวใช่ไหม
นี่นะครับกับข้าวนะ <laughs> แกงปลากระเบน ปลากระบอกทอดกระเทียม แกงหอยขาวสับปะรดแกงกะทินะครับ นายพาน ไม่ลองเหรอ กินข้าวมาแล้วเหรอ
กินแล้ว
พานมิตรมารอเพื่อ วันนี้จะไปไหนกันนะ
ผู้อ้วน
กู้อวนที่อ่างเก็บน้ำครับ <laughs> กินข้าวเช้ามาแล้วใช่ไหม
ของกินแล้วเรียบร้อยแล้ว กินแล้วก็ลงมาเนี่ย
ได้นะ
อร่อยไหมแม่
ปลาบอกอะไร
ปลาบอกสดๆถ้าเราทิ้งอวนไว้อีกร้อยหนึ่งเมื่อคืนน่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะเพราะปลา
น้ำมิตรไม่ยอมไป ขี่คอกันกู้
นึกใช่ไหม
น้ำมันขึ้นมา แล้วปลากระบอกมันเริ่มเข้าฝั่งแล้วป่ะ
ไอตอนวางที่แรกอะแค่นี้ผม ไอตอนไปกู้ครั้งสองอะแค่นี้แม็กผมอะ อย่างงี้ขึ้นเกาะไหลแม็กอะมาคืนขากลับอะ
ก็อิ่มกันแล้วนะครับ <laughs> กินกากบานเลยแม่งเนี่ย <laughs> โอเคก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับการออกไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านมาทำเมนูพื้นบ้านเนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูกสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย